เบล เบดุลยา ได้โพสต์ฟาดสนั่นขวัญสำนึกชาวเน็ต ชาวเน็ตเดือดยกเป็นสนั่นเบอร์วัน สาหัสสำนึกถูกใจทั้งไอจี ล่าสุดสาวเบลพลาดใครเอ่ยที่โพสต์คลิปลุกๆพร้อมบอกว่าระวังชะนั่งดีไม่ดีก็ก็ดังดังเปรี้ยวไปปลั่งปลั่งต่อมาได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมผู้ที่ติดตามเพิ่มหนึ่งแสนกว่าคนโดยระบุแคปชั่นว่าสาสาหัสสำนึกเป็นทิ้งทุกคนที่ควรต้องมีไม่ไม่ไม่มีเลยแต่เรียกว่าเป็นคนที่ไม่รอสงสัยเอ่ยสงสัยใครวะเอ่ยคะเนี่ยอบทุกอมทุกเรื่องงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากกันทีเดียวเลยจ้า